สวัสดีครับพบกับผมพีมเกมเมอร์นะครับ วันนี้เราก็จะมา ปลูกบ้านคุณยายแกรนี่กับคุณตา แกนหาอะไรก็ไม่รู้นะครับ วันนี้เราก็จะมา หาทางออก แล้วก็ตื่นขึ้นมาในบ้านคุณยายแกรนี่ เราถูกขังไว้ที่นี่เราจะมาหาทางออกกันนะครับ ผมได้ยินเสียงว่าข้างบน จะมีคุณยายกับคุณตาอยู่ตรงข้างบนนี้นะครับ เราต้องรีบหนีขึ้นมาข้างบนก่อนนะครับ เราหนีขึ้นมาได้แล้วนะครับ เราก็จะหาทางออกจากบ้านคุณยายกัน เราก็จะมาแกล้งคุณยายแกรนี่นะครับ รู้สึกว่าช่วงนี้คุณยายจะเหงาไปหน่อย เราก็จะมา แกล้งคุณยายกัน คุณตานี่เดินช้ามาก แต่คุณตาเราแกมีกุญแจห้อง เปิดห้องกล้องวงจรปิดนะครับ เห็นไหมคุณตา เดี๋ยวเราหลบก่อนเดี๋ยวกลัวจะไปจ้าเอกับคุณยายกับคุณตาเข้า เหมือนมันเดินอยู่หน้าระเบียงเรานี่นะครับ นี่น่าจะเป็น กุญแจที่เอาไว้เปิดประตูเพื่อหนีเราจะหนีออกทางไหนก็ได้นะครับ ที่มันสามารถหนีออกได้ คุณยายมันจะหนีไปทางไหน ให้คุณยายเราหนี ออกไปก่อนนะครับ เราค่อยไปตรงห้องอีกห้องหนึ่งนะครับ ซึ่งมัน ไกลจากตรงนี้มาก คุณยายเราวิ่งไปทางไหนแล้ววะ ตอนนี้เหมือนมีอะไรกำลังวิ่งมานะครับ ชึบเราก็ต้องรีบโดด ตอนนี้เราได้กุญแจห้องปืนลูกซองแล้ว เราก็จะเอาลูกซองให้ยายกับตากินกัน ตอนนี้คุณยายเรากำลังอยู่ข้างล่างนู่นนะครับ แต่ข้างบนยังไม่ขึ้นมา คุณยายพูดอะไรก็ไม่รู้นะครับ เสียงหลอนมาก ถ้าเกิดว่าเจอแบบคุณยาย granny ในชีวิตจริงแบบว่า เดินในป่าช้าป่าอะไรตอนกลางคืนนี้ อันนี้ผมว่าผมหลอนเลยนะครับ เอา5 7วัดมาสวดก็ยังกลัวอยู่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นตู้เปิดเพลงอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ชึบ เราหลบคุณตาก่อนนะครับ หวังว่ามันจะไม่เจอเรานะครับ ว่าเราหายไปไหนนะครับ ตอนนี้คุณยายกับคุณตาก็ โอ้โห คุณตาเราหัวเราะเสียงจะออกร้อนๆหน่อย เราก็จะไปเปิดห้องปืนลูกซอง เราว่าจะนี่ ถ้าเราหา เรายังไม่รู้เลยนะครับว่าจะออกทางไหนดี ออกทางนี้ได้ไหม ตอนนี้คุณยายก่อน ตอนนี้คุณยายมาได้แล้วนะครับ คุณยายเราจะเดินไปทางไหนนะครับ คุณยายเราเดินกลับลงไปนะครับ มันไม่มีเสียงกระดิ่ง ถ้ามีเสียงกระดิ่งคุณยายนี่แกจะรีบเดินวิ่งตามเสียงกระดิ่งไป ตอนนี้เราพร้อมปะทะแล้ว มาดิครับ ก็มาดิครับ ชกุชช่า เราต้องรีบไปเปิดห้องคุณตาต่อนะครับ อันนี้ปืนยาสลบเราใช้ปืนยาสลบยิงเอาก็ได้นะครับ ประมาณ1 นาทีนะครับ เราต้องรีบ โอ้กระสุนลูกซองอยู่ตรงนี้พอดีเอาไว้นี่แหละ เวลาประมาณ1 นาทีนะครับ เราต้องรีบ เราน่าจะได้ออกทางไหนดีลองหาดูก่อนนะครับ เราใช้ปืนไฟฟ้ายิงก็ได้ นะครับ ชึบ ชึบเราก็เข้าไป ตอนนี้ยังไม่มีครีมตัดลวด โอ้โห งานนี้ ยุ่งแน่ๆ เราจะออกทางไหนดีวะ ทุกคนเราจะออกทางไหนดี อันนี้มันให้เอารูปมาต่อ สิ่งที่มันสำคัญก็คือว่า เราไม่มีครีมตัดลวด ตาเราจะเดินช้ามากนะครับ เราได้ดูภาพส่วนบนแล้ว เรียบร้อยแตกไปดี เดี๋ยวเริ่มใหม่นะครับ ไม่เป็นไรเพราะว่าเราเพิ่งเอาชีวิตรอดได้วันแรกนะครับไม่เป็นไร ประมาณเอา เราจะหาทางออกจากนี่ให้ได้เท่านั้นแหละครับ เราจะหาทางออกจากตรงนี้ให้ได้ ตรงนี้กระสุนลูกซองก็มีเยอะอยู่ ว้ายว้ายว้ายเรียบร้อยโอ้โห เอาอีกเอาอีกตอนนี้ตาที่3แล้วจะเข้าสู่วันที่4วันที่เรานองเลือดแล้ว ตอนนี้เราก็ได้รับบาดเจ็บจนขาหักคาเป้ไปโรงพยาบาลนะครับ ผมอาจจะพากไม่สนุกเท่าไหร่ มาสิจ๊ะ มาสิจ๊ะ ไม่ได้กลัวนะจ๊ะ มันจะ เสียงอะไรวะ เราไปต่อรูปไว้ก่อนดีกว่าชึบ เราจะไปโหลดกระสุนให้เต็มแม็กซ์ โอ้แม่เจ้าซวยแน่ โอ้ตาย เราจะออกไปได้ไหมนะ วันที่ 4ผมนี่กลัวแบบว่า จะได้ขึ้นไปจ้าอีกับคุณตากับคุณ ยายนะครับ เรียบร้อย วันที่ 5แล้ว วันที่ 5ก็เป็นวันสุดท้ายของเรา เราจะรอดหรือจะร่วง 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 ชีตังเมชีตังเม ชึบ ชีตังเมชีตังเมจงรวยจงรอด ชีตังเมจงรอดชีตังเม ชีตังเม จงรอด ชีตังเม ชิตังเม เราจงรอดชิตังเม เดี๋ยวรอคุณยายมันไปก่อนนะครับตอนนี้มัน ยังไม่เห็นเรานะครับมันให้มันไปก่อนชิวชิวเร็ว ชีตังเมไปเร็วชยะชยะชยะเร็วๆ ไปจะพ้นจากห้องคุณตาเร็ว เร็วเร็วเร็ว ชีตังเมจงรอด ชิตังแม่จงรอด เราจะล่อให้มันมาตรงนี้ ทำยังไงเราถึงจะไปหยิบปืนลูกซองได้วะ เราทำยังไงจะให้คุณยายออกจากตรงนี้ เราจะรอดยังไงเนี่ย โอ้ยเกม